อ่าสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมต้นน้ำคุงนะวันนี้เราก็จะมากะเบื่อ เราจะมาประกาศเรื่องสำคัญของช่องของผมนะครับ ว่าเราจะทำการ ปิดรายการ อยู่ประมาณสองรายการนะฮะ แต่ไม่ได้มาปิดภายในทันทีนะฮะ ก็จะมาขอพูดในเรื่องแรกก็คือ รายการโตเกียวกูลของผมนะฮะก็เป็นเกมโตเกียวกูลใช่ไหม จะปิดในรายการที่ จะปิดในตอนที่ ปิดใน อี พี ที่ยี่สิบนะฮะเพราะมีอยู่สิบเก้า อี พี แล้วก็หาเกมเล่นจะปิดใน อี พี ที่สามสิบ ส่วน หาเกมเล่นจะปิดในรายการที่สามสิบ ของกินได้ก็จะอยู่ต่อนะฮะ ถามว่าทำไมถึงปิดรายการโตเกียวกูลก็มันเป็นรายการที่อยู่กับผมมานานตั้งแต่ตอนช่วงที่ทำคลิปแรกๆเลยนะฮะก็ ประมาณว่าอยู่คู่มากับของกินได้แหละนะแต่ว่าสุดท้ายก็จะถูกปิดนะฮะ ก็เพราะว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษหรอกนะ แต่ก็ เออจะต้องขอทำการปิดมันจริงๆ ส่วนเหตุผลมันไม่มีหรอก แต่ไอหาเกมเล่นเนี่ยคือ เบื่อเบื่อส่วนตัวคือเบื่อ นะแล้วก็ไม่รู้จะหาเกมอะไรมาเล่นดีนะเพราะว่า ความจริงอะรายการหาเกมเล่นคือรายการที่เราจะหาผมอะจะหาเกมมาเล่น เพื่อที่ว่าจะได้รู้ว่าเออเกมนี้มันสนุกไหมเผื่อว่ามันจะได้อยู่ในเครื่องของผมตลอด ไปเรื่อยๆเพื่อที่จะได้เอาไว้เล่น นะฮะแต่ส่วนมากหลายเกมก็ ไม่ละบางเกมอะในคลิปอะ บางเกมแค่เอามาถ่ายคลิปจากนั้นลบทิ้งเลยผมไม่ได้เล่นนะฮะเพราะว่า ด้วยความที่บางทีมันก็ไม่ชอบอะนะอืมบางทีมันก็ไม่ได้ตรงกับสิ่งที่เราชอบอะไรขนาดนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหาเกมใหม่ๆมาเล่นมาใน หาเกมเล่นนะฮะ แล้วถามว่าจะมีรายการอะไรมาแทนไหมก็คงไม่มีนะฮะอืม หาเกมเล่นนี่ก็จะ ทำการปิดตัวในรายการ ใน อี พี ที่สามสิบนะฮะ โตเกียวกูลปิดใน อี พี ที่ยี่สิบส่วนจะปิดใน วันไหนก็อาจจะเป็นอาทิตย์หน้า ซึ่ง ก็คงจะต้องบอกลารายการสองรายการนี้ หลังจาก ผ่านไปเรื่อยๆนะฮะก็ ถ้าพูดกันตามตรงก็จะเหลือถ้าเป็น ถ้าจะทำแบบทุกทุก ทุกทุกอะไรนั่นอะ ของกินได้เอ้หาหาเกมเล่นเนี่ย ก็จะเหลืออีกหกอาทิตย์เท่ากับจะปิด คลิปเอ้ยปิด ปิดแบบปิดไปเลยนะจะเหลืออีกหกอาทิตย์ ส่วนโตเกียวกูลเหลืออีกอาทิตย์เดียวก็จะปิดประมาณนั้น เราอาจจะ ได้เห็นโตเกียวกูลปิดภายในอาทิตย์หน้าก็ได้นะ ก็ยังไม่มั่นใจอะไรเท่าไหร่นะฮะ เอาเป็นว่าผมเนี่ย อยู่กับรายการพวกนี้มานานตั้งแต่ ตอนอยู่ป.ไหนแล้วนะฮะ ก็ คงจะต้องบอกลารายการพวกนี้ ไปนะฮะ ก็ เอาเป็นว่าใครที่ยังอยากดูผมเล่นเกมอะไรต่อไปก็ ติดตามดูในรายการอื่นเอาแล้วกันนะ อืม ถ้างั้นคลิปเนี้ยผมอะคงไม่มีอะไรมาพูดมากนอกจากการบอกลาคลิป เฮ้ย การบอกลาสองรายการนี้นะฮะ ก็คงจะต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะฮะ บาย